โอ้โห 500 คอมเมนต์ใน Facebook ส่วนตัว ถ้าผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้เหมือนกันครับ วันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการว่า ผมทำอย่างไรถึงสามารถสร้างยอด engagement ได้ถึงมากมายขนาดนี้ โดยใช้ Facebook ส่วนตัว และไม่ได้ใช้เงินยิง ad เลย แม้แต่เพียงบาทเดียว เพราะว่า Facebook ส่วนตัวมันยิง ad ไม่ได้นะครับ และสามารถทลายกำแพงไปได้ว่าเพียงแค่รูปภาพกับข้อความนะครับ ไม่สามารถสร้าง engagement ได้มากขนาดนี้นะครับ ซึ่งมันไม่จริงนะครับ มันสามารถทำได้ ถ้าคอนเทนต์เราดีจริง จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ ผมป๊อป ช่องของผมแนะนำการหาเงินออนไลน์ ผมจะอัปโหลดคลิปวิดีโอทุกวันพุธและวันอาทิตย์ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ดีๆ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรสามารถ inbox สอบถามทาง LINE หรือว่าทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้เลย ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องมีกลุ่มคนที่ใช่ก่อนเสมอ ผมอยากจะบอกว่า Facebook ส่วนตัวนี่แหละครับ คือสิ่งที่เราสามารถคัดกรองคนได้ง่ายที่สุด ง่ายกว่าเพจ Facebook เพราะเราสามารถทำการเพิ่ม ลบ แล้วก็ดูสิ่งต่างๆนะครับ ของบุคคลนั้นๆได้นะครับ ง่ายกว่าเพจนะครับ เพจนะครับเขาจะเข้ามาติดตามเรา แล้วก็ บางทีเขาก็ไม่ได้สนใจเรานะครับ เราก็ไปกดมีส่วนร่วมกับเขาไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ เราไปกดไลค์ไปกดสติกเกอร์ ไปกดแสดงความคิดเห็นให้กับเขาได้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะสนใจเรานะครับ เขาก็จะมาดูว่าเราทำอะไร ทำเกี่ยวกับอะไร มีความน่าสนใจอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าสิ่งที่เราทำมันมีความสนใจของเขาอยู่เนี่ย เขาก็จะมาติดตามเรานะครับ โดยอัตโนมัติ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้ากลุ่มคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับเรานะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าของเราทั้งหมดทั้ง 5,000 คนเลยนะครับ ที่ Facebook ให้เนี่ย มันหมายความว่าอะไรรู้ไหมครับ มันหมายความว่า เราจะมีฐาน ลูกค้านะครับมากถึง 5,000 คน โดยที่เราไม่ต้องใช้เงินค่าโฆษณานะครับ แม้แต่เพียงบาทเดียวเลย ถ้าเราส่งมอบคุณค่าดีๆให้กับเขาเยอะๆนะครับ สุดท้ายนะครับ เขาจะมาสั่งซื้อสินค้าของเรานะครับ เองโดยที่เราไม่ได้ขายเลย นี่แหละครับ มันคือพลังของ Facebook ส่วนตัวนะครับ ในข้อที่1นะครับ คือเราจะต้องมีคนที่ใช่ครับ ขั้นตอนที่2นะครับ เราจะต้องส่งมอบคุณค่าดีๆ ให้กับ เพื่อนๆใน Facebook นะครับ อย่างสม่ำเสมอทุกๆวันนะครับ โดยการ อาจจะเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆ เรื่องเล่าดีๆ คำคมดีๆ ทัศนคติดีๆนะครับ เรื่องบวกๆทั้งหลายนะครับ ลงไปใน Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ เราโพสต์ไปเลย แล้วเราก็ไปมีปฏิสัมพันธ์นะครับ กับเพื่อนนะครับ หรือว่ากลุ่มคนที่เราอยากให้เขามาเป็นลูกค้าของเราในอนาคตนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือเราก็ไปมีปฏิสัมพันธ์นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ไปกดไลค์กด แชร์กดแสดงความคิดเห็นนะครับ ซึ่งเราจะได้เป็นเพื่อนกับเขาจริงๆนะครับ เราก็จะมีความสนิทสนมมากขึ้นนะครับ และเรายังสามารถสร้างเป็นฐานลูกค้าในอนาคตให้กับเราได้ด้วยนะครับ อันนี้แหละครับมันคือพลังของ Facebook นะครับ ยิ่งเราส่งมอบคุณค่าให้มากเท่าไหร่นะครับ เขาก็จะ รักแล้วก็ รู้สึกเราเป็นเพื่อนมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องขายสินค้าเลยนะครับ สมมติว่าคุณมีความเชี่ยวชาญอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คุณก็บอกเล่านะครับ อาจจะเขียนหรือว่าอาจจะทำเป็นวิดีโอนะครับ ลงแล้วก็โพสต์ลง Facebook นะครับ แชร์เรื่อง เหล่านั้นนะครับสมมุติว่าคุณเป็นแม่บ้านแล้วก็ทำอาหารเก่งใช่ไหมครับ คุณก็อาจจะแชร์สูตรอาหารนะครับ ลง Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็อาจจะเขียนว่าเมนูนี้ ทำยังไงนะครับ เขียนไป 1 2 3 4 5 แล้วก็ลงรูปนะครับ สวยๆไปเลย หรือว่าคุณอาจจะลองเป็นคลิปวิดีโอทำอาหารก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ลองแซมไปนะครับ กับเรื่องราวดีๆที่คุณโพสต์ในแต่ละวันนะครับ เรื่องราวการใช้ชีวิตในประจำวันคำคมหรือว่าทัศนคติดีๆนะครับ ก็โพสต์ลงไปนะครับ อันนี้แหละ เมื่อโพสต์ลงไปเนี่ยถ้ามีใครที่สนใจนะครับ หรือว่าชอบการทำอาหารเหมือนกับคุณเนี่ย สมมติว่ากลุ่มคนที่เป็นเพื่อนของคุณนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นแม่บ้านใช่ไหมครับ เนี่ย อันนี้ก็คือกลุ่มคนที่ใช่แล้ว แล้วคุณทำแบบนี้แบบสม่ำเสมอนะครับ เขาก็จะมาเป็นฐานแฟนให้กับคุณนะครับ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยครับ และนี่แหละครับมันคือการสร้าง ฐานแฟนนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ ด้วย Facebook ส่วนตัวนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างที่สามารถแก้ปัญหาให้กับ กลุ่มคนเหล่านั้นได้นะครับ หรือว่าเพื่อนใน Facebook ของคุณนั่นเอง ซึ่ง จากกรณีเมื่อกี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าคุณทำอาหารนะครับทำอาหารเก่ง ทีนี้ปุ๊บเมื่อคุณลงไปเรื่อยๆก็มีคนมาสนใจใช่ไหมครับ ทีนี้ ผมเชื่อว่าจะต้องมีใครบางคนนะครับ ที่ทำอาหารไม่เป็น หรือว่าทำอาหารเนี่ยไม่อร่อย แล้วก็อยากทำอาหารได้หลากหลาย ทีนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ คุณก็ได้ไอเดียแล้วว่าเอ้ย สิ่งสำคัญนะครับ ที่ผมอยากจะบอกไว้ก่อนก็คือ คุณจะต้องมีความรู้สึกที่อยากจะให้แบบจริงใจนะครับ โดยที่ไม่หวังผลอะไรเลยนะครับ คุณอาจจะมีไอเดียขึ้นว่า ถ้าเราทำเพจ หรือว่าทำกลุ่ม สำหรับแชร์เมนูอาหารนะครับ ก็คงจะดี อันนี้แหละครับ คุณก็ไปเปิดเลยนะครับ เปิดเพจหรือว่าเปิดกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับการทำอาหารนะครับ แล้วก็ออกมาแชร์นะครับ หน้า Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วก็บอกไปว่า จะสอนทำอะไรอะไรแบบนี้นะครับ นี่แหละครับ มันเป็นการส่งมอบคุณค่านะครับ แล้วก็พร้อมกับการแก้ปัญหานะครับ ให้กับ เพื่อนๆของเรานะครับ ซึ่งถ้าคุณได้ทดลองทำจริงนะครับ คุณจะประหลาดใจมากๆนะครับ เหมือนกับที่ผมประหลาดใจไปนะครับ ผมเปิดกลุ่มสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับไลฟ์นะครับ ซึ่ง ปัญหาของคนส่วนใหญ่นะครับ คือไม่มีเวลาดูนะครับ หลังจากผมโพสต์ไป เพียงแค่1วันนะครับ มีคนกดเข้ากลุ่มมากถึง100กว่าคนนะครับ มันบอกว่าสิ่งที่ผมทำมันมีคุณค่านะครับ และสามารถแก้ปัญหาได้จริง ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมีความชำนาญอะไรนะครับ แชร์ออกไปเลยครับ มอบคุณค่าให้เพื่อนๆไปเลยครับ แล้วก็สักวันหนึ่งนะครับ ไม่นานเกินรอจะมีฐานแฟนนะครับ มาติดตามคุณและเขาอยากรู้จักคุณมากขึ้นนะครับ อยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มของคุณ อยากอยู่ในเพจของคุณนะครับ อันนี้แหละครับมันคือสิ่งที่ผมสามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินค่าโฆษณาเลยนะครับ ใช้เพียงแค่ Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook จะส่งมอบโพสต์ของเรานะครับ ออกไปเรื่อยๆ ถ้าโพสต์ของเรามันมีคุณค่า มันน่าสนใจ ถ้าเหมือนเป็นสินค้านะครับ ก็คือมันเป็นสินค้าที่คนเห็นแล้วอยากซื้อ เพราะว่ามันสวยนะครับ มันถูกวางไว้เชลฟ์ด้านหน้าสุดเลยนะครับ เวลาคนเห็นปุ๊บโอ้อันนี้สวย อันนี้สวยนะครับ เห็นเรื่อยๆ เห็นมากๆ Facebook มันก็จะส่งออกไปเรื่อยๆนะครับ จาก 10 คน ส่งไป100 คน ส่งไป1,000 คนนะครับ แบบนี้นะครับ ยิ่งโพสต์ของเรามีความน่าสนใจมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งกระจายออกไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมันเหมือนกันในทุกแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าเรามีคอนเทนต์ที่ดีมีคุณภาพนะครับ รับรองได้เลยครับว่ามันเป็นไวรัลได้อย่างแน่นอนครับผม และทั้ง 3 ข้อนี้คือวิธีการในการสร้าง engagement นะครับจาก Facebook ส่วนตัวโดยที่ไม่ต้องใช้เงินค่าโฆษณาเลยนะครับ แม้แต่เพียงบาทเดียวเราสามารถส่งมอบคอนเทนต์ที่มีประโยชน์มีคุณค่านะครับ ให้กับเพื่อนๆให้กับผู้คนนะครับ ออกไปได้เยอะมากๆเลย ยิ่งคอนเทนต์เราดีนะครับ จะเกิดการแชร์ และเมื่อมีการแชร์มันก็จะยิ่งเพิ่มทวีคูณการเข้าถึงให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจในการทำออนไลน์นะครับ และอยากได้สรุปดีๆนะครับ เนื้อหาดีๆเนี่ยโดยจะช่วยให้ประหยัดเวลานะครับ ในการรับชมไลฟ์เนี่ยไปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้นะครับ สามารถกดเข้าไปเข้าร่วมได้เลยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย และสำหรับคนที่อยากทำ Facebook ส่วนตัวของตัวเองนะครับ ให้ดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น อยากมีกลุ่มนะครับที่มีคุณภาพนะครับ สามารถสร้างยอด engagement ได้สูงเหมือนที่ผมทำนะครับ ผมมี e-book นะครับ เป็น e-book ที่จะสอนในการทำสิ่งเหล่านี้นะครับ ในขั้นที่ advanced ขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปสอบถามแอดมินในไลน์เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ สิ่งสำคัญคือการเอาไปลงมือทำนะครับ ถ้าดูจบแล้วไม่เอาไปลงมือทำผลลัพธ์มันก็เท่ากับศูนย์นะครับ ฉะนั้นดูจบแล้วช่วยเอาไปลงมือทำกันด้วยนะครับ ผมจะเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคการหาเงินออนไลน์ดีๆนะครับ หรือว่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการทำออนไลน์แบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ